สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมารายงานตัวอยู่ในป่าหญ้าพี่น้อง ซึ่งเป็นป่าหญ้า ที่มันเกิดแซมกับป่าอ้อยแหละพี่น้อง คือหญ้ามันหลายก็อ้อย ซึ่งก็เป็นป่าหญ้า เพื่อนตำรวจบ้านนี่แหละพี่น้อง เพื่อนให้มาเกี่ยวออกจากป่าอ้อยเพื่อนแน่ว่าสั่น หญ้างามงาม เหลียวเบิ่งว่ามันป่าอ้อย บัดเข้ามาใกล้ๆแล้วมันเป็นป่าหญ้าพี่น้อง เป็นป่าหญ้า พี่น้องว่าหญ้าอีหยังเนี่ยพี่น้องว่า ได้ยินเพิ่นว่าหญ้ากินนารีว่าซั่นว่า มันแม่นบ่พี่น้องเบิ่งดีๆดิพี่น้อง พี่น้องว่ามันแม่นบ่เนี่ย มันเป็นหญ้ากินนารีบ่ ซึ่งแต่ก่อนเพิ่นก็เอามาปลูก ปลูกให้งัวล่ะพี่น้อง มันก็เลยแพร่บัดนะ แพร่ออกหลาย เพิ่นเอาอ้อยมาปลูกใส่ เพิ่นเอายาฆ่าเทื่อนึงอะเด้เนี่ยพี่น้องเนี่ย เอายาฆ่าหญ้าฆ่าเทื่อนึงแล้วมันมันบ่ตาย มันก็โป่งขึ้นมาคือเก่า ได้ เดือนกว่าๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย หญ้าเดือนกว่าๆเด้เนี่ยพี่น้อง ประมาณเดือนครึ่งนี่แหละสี่สิบห้ามื้อนี่แหละ เหงาพี่น้องเหงา แล้วกางามก็อ้อยอีก เพราะว่าอ้อยเนี่ยมันงำถืองำเบิด ถือหญ้างำเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ อ้อยบ่งาม เพิ่นก็เลยเห็นตำรวจบ้านนี่มีงัวเลี้ยง เกี่ยวหญ้าให้งัวซุมื้อเพิ่นก็เลยมาบอกมาเกี่ยวเอาเนี่ยพี่น้อง อยู่ให้บ่ไกล จากบ้านเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ประมาณจากห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณจาก สองกิโลนี่แหละพี่น้องนี่ บ่ไกล ไปกลับก็สี่กิโล นี่ครับ ใกล้สิเต็มแล้วเด้นี่พี่น้องใกล้สิพอแล้ว เกี่ยวอีกจาก พละแบกสองแบกอะ พละเข่งสองเข่งนี่ก็สิพอแล้วพี่น้องนี่ พอหญ้ามันหลาย หญ้ามันหนา อันนี้ก็เป็น ความ ลำบากของคนเฮ็ดอ้อยนะพี่น้อง เฮ็ดอ้อยเรามันหญ้ามันงำหญ้าเป็นหญ้ากินนารีว่าซั่นเพิ่นว่านะตั้งแต่สมัย ก่อนๆ เพิ่นก็เอามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งป่าอ้อยเพิ่นได้อพี่น้องนี่ เป็นป่าอ้อยแล้วก็หญ้าเกิด ผสมผสานกับอ้อยอยู่เนี่ยพี่น้องนี่ ตำรวจบ้านก็เลยมาเกี่ยว กับพระเอกทีปกรฟาร์มนี่แหละพี่น้อง ใกล้สิพอแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้สิพอแล้ว เอฟ ซี ผู้ใด อยู่ใกล้ๆ บ้านของตำรวจบ้านเนี่ยอยากมาเกี่ยวน้ำกับมาได้พี่น้องเด้อ เจ้าของให้เพิ่นบ่หวงพี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายก็ อยากมาเกี่ยวหญ้า น้ำตำรวจบ้านกับมาพี่น้องนี่ ผู้ใดอยู่ในรัศมี เก้ากิโลสิบกิโลเนี่ยพี่น้องมารถ มาเกี่ยวน้ำกันนี่พี่น้องนี่ ให้ตำรวจบ้านเกี่ยวอยู่นี่ เจ้าเดียวนี่เป็นเดือนพุ่นละพี่น้องนี่ จังค่อยสิแล้ว หญ้าแก่พอดีพี่น้อง สองเขาที่เกี่ยวแล้วเขาก็ กลับขึ้นมาเกี่ยว หญ้าต่อเก่า ที่มันปงขึ้นมาใหม่เนี่ยพี่น้อง ได้อีก แล้วเขาก็ไปหา หม่องอื่นเสริมจังเสียพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เป็นการดีกับเขาพี่น้องเพราะว่ามันบ่ไกลจากบ้าน เพราะปันใด แค่สองกิโล พี่น้องท่านใดอยากมาเกี่ยวน้ำกับมาเด้อ เอฟ ซี ผู้ที่อยู่ใกล้ๆเขตอ้อมแอม สิบกิโลสิบห้ากิโลจังเสียพี่น้อง มาเกี่ยวน้ำกันพี่น้องหญ้าหลายๆ ตำรวจบ้านบ่แพงดอกพี่น้องมาเอารถ เจ้าของให้เพิ่นกับบ่แพง เพราะว่าเพิ่นจะให้เอาออกจาก ให้เพิ่นคือกัน เกิดมันเป็นดอกเนี่ยพี่น้องเนี่ย มันออกดอกมานี่ ในมันล้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย หญ้าพวกนี้มันที่เป็นในพี่น้องเนี่ยมันก็สิเป็นดอกอีกจังน้อยมันก็มันเนี่ยพี่น้องเนี่ย มันคือเขาเขาเนี่ย แล้วมันก็ที่เป็นดอกพี่น้อง แล้วมันก็เกิดเลี้ยวบ่เนี่ยลมพัดไปทางไหนก็ปลิวไปทางไหนก็เกิดไปพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องผู้ที่อยู่ใกล้ๆ เอฟ ซี ของตำรวจบ้าน หรือ เอฟ ซี ของคนอื่นก็ตามพี่น้อง ที่ได้เบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเกี่ยวหญ้าน้ำกัน ตำรวจบ้านเกี่ยวแป๊บเดียวเนี่ยพี่น้องเนี่ย ชั่วโมงเดียวออกบ้านสวยสวยมือเนี่ยหูอยู่ว่ามันมีหญ้าอยู่แถวนี้ก็เลยออกบ้านสวยแน่ ได้ใกล้ที่เต็มรถแล้วพี่น้องอีกจากแบกสองแบกอะสิพอแล้วเนี่ยพี่น้องนี่ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ฝากกดติดตาม แล้วก็ เบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆพี่น้อง ถือหวย ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สู้ผู้สู้คน มื้อนี้ ตำรวจบ้านบ่มีหยังฝากพี่น้อง ก็ฝากให้พี่ให้น้องร่ำร่ำรวยๆมีเงินทอง อังถงแน่นถง สู้ผู้สู้คน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี มีความสุขกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้อง เอาหญ้าเข้าบ้านให้งัวระบัดเนี่ย สวัสดีครับ